สวัสดีครับ สวัสดีกันช่วงเย็นๆครับผม วันนี้ เดินออกมา สำรวจสวนอ้อนิดนึงครับผมสวนกล้วยเหมือนเดิมที่เอาหน่อไปปลูกครับ ว่าจะมาหาหัวปี เจอแล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บหาลูก มะระครับมะระขี้นกไม่มีแต่ เห็นดอกไอ้นี่ครับ ดอกสโหน่เนาะ กำลังสวยเลยครับ กำลังสวยเลย แต่ยังไม่เอาครับนี่ก็มีครับโรยแล้ว แล้วก็จัดการปลีกล้วยก่อน ได้แล้ว อันเดียวก็พอ กล้วยโดนถล่ม <laughs> โดนลมพายุครับ อะไรวะ ตัวเหีย เสียงดังโคมเลย ตัวเหียจริงด้วย กล้วยโดนลมพัดครับผมคอหักทั้งหมดเลย คอหักหวีหักเครือหักครับ ก็จะมาหาเก็บผักซะหน่อยครับวันนี้มีเมนู ทำลาบไก่ เมนูเย็นว่าจะทำลาบไก่ครับทอดหมูนึ่งข้าวเหนียวครับ นี่ดอกสโหน่เต็มเลย เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บดีกว่า วันนี้ไม่ได้เอาอะไรใส่มาใส่เลย นี่ดอกสโหน่ผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันครับ ตำน้ำพริก ลวกจิ้มก็ดีเหมือนกันครับ วันนี้จะลาบไก่แล้วทำกับข้าวแล้วก็เลยไม่เอา อยู่ฝั่งตรงข้ามครับผมที่เดิมครับที่มาเอา หน่อกล้วยก็ตรงนี้แหละครับ ข้ามคลอง มาเอาปลี ทางนี้นกลง เดี๋ยวก่อนคุยกันนิดนึงไม่รู้จะพากอะไรเลยครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเริ่มจะปล่อยน้ำให้ดอกสโหน่ก็เป็นเยอะเหมือนกันครับไม่ได้มาดูหลายวันละนานแล้วล่ะไม่ใช่หลายวัน นี่ครับ สวนกล้วยเนาะ นิ้วบังโอ้นิ้วบัง เดี๋ยวเก็บเปลือกกล้วยกันเก็บบีกัน เรียกไม่ถูกเลย หา มะระขี้นกซะหน่อยไม่รู้มีเปล่า ตัดเนียนเตียนหมดแล้วครับ มีแต่ลูก ที่มันสุกไปแล้ว มีกิ้งก่าด้วยเว้ยแถวนี้ ไม่มีเลยมันตัดเนียนตัดเตียนโอ้ โคกระสุน โอ้ยเพียบเลย เต็ม โอ้ ขออนุญาตเต็มเลย โคกระสุนทั้งนั้นเลยครับอันตรายอันตราย โดนไปจึกหนึ่ง นี่ ดอกเหลืองต้นนี้รอบๆนี้ครับโคกกระสุนทั้งนั้นเลย ขนาดรองเท้ายังเอาไม่อยู่เลยมันคมครับมันเหมือนเรือใบ พลิกไปฝั่งไหนก็โดนหมด ไปครับเดี๋ยวกลับแล้ว กลับดีกว่า วันนี้ขี่เวฟแดงมา พวกนี้ก็เพิ่งจะเป็นดอกครับยังไม่มีเนาะยังไม่เป็นลูก แล้วก็ไปต่อ เขาฉีดยาครับแต่ทุกทีมันจะเยอะเลยเต็มเลย โอ้โหปวด พวกกระสุนตัน 4-5 ที่ แล้วก็เข้าบ้านดีกว่าได้ปีหัวหนึ่งแล้วก็ยอดกระถินนิดนึง จะปวดแล้วว่า ฟักทองลูกไม่โตเหมือนกันเลย ครับหม้อต้มไก่เราก็ ต้มไว้เนาะ เดือดปุดๆเลยครับผมต้มให้เปื่อยก่อนไก่เหนียวครับผมต้มเปื่อยเลยเพิ่งจะเดือดครับตอนที่กลับมาจากไปเก็บผักครับ ปรุงได้เรียบร้อย ว้ายมายังไงกินยอดผักสวย ชิมิโจได ครับตอนนี้ก็ เตรียมย่างเหมือนเดิม มะเขือ ดูต้มเราหน่อย ใกล้จะได้ที่แล้วครับผมรอเปื่อยนิดนึงครับ รอเปื่อยอีกสักครู่สักครู่เดี๋ยวจะเก็บมะเขือเมื่อกี้ลูกนี้ เดี๋ยวชิมิโจไดก่อน ยังไม่ได้เปิดดูครับพวกนี้มีแล้วติดลูกหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวก็เปิดดูเนาะ เดินชมยังไม่ได้รดน้ำครับนี้ฝนตกก็ตกนิดเดียวครับปอกแปกปอกแปกมาแป๊บเดียวตั้งแต่เช้า เดี๋ยวสัก เดี๋ยวรดน้ำซะหน่อย ชัว เมื่อกี้เห็นลงมาตัวหนึ่งครับ ไม่รู้จะปีนขึ้นหรือเปล่าวันนี้ ขี้เกียจปีนเดี๋ยวถ่ายให้ดูแต่นักเรียนจะบอกเบื่อครับผมเดี๋ยวเบื่อกันก่อน แต่ก็สวยดีครับผม ดูเวลามันลงอ่ะมันดูสวยดูสง่าดีเนาะ วันนี้รู้สึกเงียบๆครับนกไม่ค่อยจะเมาแล้วนี่ไง ไหนล่ะ นี่ไงว่าจะไม่ถ่ายแล้วครับเจอแล้ว นะ เวลามันลงมันจะไม่เหมือนนกอย่างอื่นครับผม อันนี้ได้สวยเลย ครับก็กำลังเผา หอมกระเทียมครับ พริกหอมกระเทียมพริกได้แล้ว เอาตำน้ำพริกเหมือนเดิมครับผมกินข้าวเหนียววันนี้ให้ลูก ข้าวมาแล้วเดี๋ยวนึ่งต่อเลยครับ แป๊บหนึ่ง อีกสักครู่ก็ได้ที่แล้ว กระเทียมได้แล้ว นี่อันนี้พริก กับมะเขือ กับมะระยอดผัก กระถินแล้วก็ต้นหอมย่าง ใส่มะเขือเขือนิดนึง ใส่มะเขือเทศลูกหนึ่งครับ เกลือสีดา แซ่บๆเลยครับ เนี่ย อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย ได้แล้ว โอเคได้แล้วเดี๋ยวนึ่งข้าวต่อครับ เติมถ่านนิดนึงครับแต่โดนมีใบขนุนมาจากบ้านนะครับติดมาด้วยก็เลยมีควันนิดนึงเนาะ ยับ เดี๋ยวรอให้เย็นครับเดี๋ยวแกะหอมแกะกระเทียม เสร็จแล้วขึ้นไปตำครับนี่ก็ปล่อยทิ้งไว้นี่เลยเดี๋ยวถ้าทานเรือก็น่าจะต้มต่อ เอาต้มก็อยู่โน่นครับ ครับก็หั่นไก่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไว้ลาบเนาะไก่ก็ต้มใส่กับน้ำซุปครับในเปื่อยแล้ว ก็มีเนื้ออกเนื้อน่องครับ แล้วก็มีหนัง พอดีครับจานหนึ่งจานใหญ่ๆเลย ข้าวก็กำลังจะขึ้นครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอาไปเก็บก่อนครับ ครับผมเอาข้าวขึ้นไปถ่ายแล้วเนาะ ข้าวขึ้นไปไว้แล้วครับผม ตอนนี้มาเด็ดใบกะเพราครับ ใส่หม้อต้มยำเรา ใส่ใบกะเพราเสร็จแล้วจะทอดหมูครับ หมูสามชั้น ทอดน้ำปลา ใส่ลงไปเยอะๆ เลย กะเพราป่าครับ กลิ่นนี่สุดยอด ทะลุจอเลย ครับ เหลือขาดพริกอย่างเดียว โอเคเลยครับผม ครับ แล้วก็ตั้งกระทะครับ ถ่านยังเหลือเยอะ ตั้งกระทะแล้วก็จะทอดสามชั้นครับ สามชั้นก็หมักเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลยครับ น้ำมันไม่ต้องร้อนเท่าไหร่ ใส่ลงไปเรื่อยๆ นะ ใส่ลงไปเลย น้ำมันก็สปีดไปเรื่อยครับผม ก็ตามถ่านเนาะ ก็คือค่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องรีดน้ำมันออกจากสามชั้นมันด้วย เพราะว่ามันหนาครับ มันเปลวน่าจะแถวๆ เกือบๆ ต้นคอครับเนี่ย เพราะรู้สึกว่ามันจะเยอะมากเลย ก็ประมาณนี้ครับ ทอดไปเรื่อยๆ ครับ รีดน้ำมันออกเหมือนแคบหมูเลยครับ แต่ไม่ได้ใส่น้ำนะ กลัวมันจะแตกปอกแปกปอกแปก ก็เจียวเหมือนทอดครับ ไปเรื่อยๆ เลย กำลังเหลืองเลย กระเด็นมากมาย ทอดพริกต่อครับ แล้วใส่ต้มยำ ไงครับ สวยงาม เหลือพริกทอดอย่างเดียวครับผม เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็เก็บถ่านน้ำมันเต็มเลยอ่ะทิ้งไว้นี่ เก็บถ่านแล้วเสร็จแล้วกับข้าวนี้เดี๋ยวขึ้นไป ลาบไก่ กินข้าวจะวันเลยครับ ไปร้อน เสร็จแล้วครับเดี๋ยวขึ้นบนบ้านกันครับก็มาลาบไก่กันครับแบบง่ายๆเลย ใส่ต้มครับ ใส่น้ำต้มยำไปแล้ว ร้อนครับ ปรุงง่ายๆเลย ชูรส เกือบเก็บน้ำตาลมาใส่ไว้แล้ว แถมพริกป่น ข้าวคั่ว เม็ดโคโลกิเล ใส่ถุงพลาสติกไว้ครับ กันกลิ่นออกเนาะ กันชื้น แล้วใส่ในกรุอีกทีหนึ่ง หนังยางรัดให้แน่น ใส่น้ำปลาร้านิดนึงครับ กลิ่นเปลือ เดี๋ยวน้ำปลา น้ำมะนาวนิดหนึ่ง คุเล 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 เค้กมาชิมสิ ชิมป่ะ ร้อน
แต่ไก่อะเหนียว ชิมแล้ว
ไม่เหนียวหรอก
เหนียว เค็ม
ฮะ
เค็มเหรอ เค็มปะ
ไม่เค็มเท่าไหร่หรอก
หรือว่าไก่
กินยัง เรียกน้องมากินข้าว หิวข้าวแล้ว วันนี้กินข้าวตะวันครับ อ่ะ โอเค เสิร์ฟ ครับ กินข้าวกัน ก็มีแจ่ว มีทอดหมู มีลาบ แล้วก็มีต้มน้ำซุปครับผม มาเด้อครับ แซ่บๆ นำกัน อร่อย อร่อยเนาะ น่าเหลือง
นั่งอยู่เฉยๆ ยังไม่เห็นมาถามคุณนั่งทำงาน
นะ เอา เนาะ
มันข้าวเหนียว
กินข้าวเจ้ามันก็จะร่วน
ติดมือ
คนไทยกินไม่ติดเลยคน กินเลย
ไม่ได้โทรไปหายา ถามปู่อยู่ไหน บอกปู่ก็มาด้วยกันนี่แหละ เพราะว่ามันใกล้บ้าน
ยังไม่เผา
เผาแล้วมั้ง ชื่ออะไร ตาสี บ้านอยู่ข้างวัด ที่แบบฝั่งนู้นหมู่ 4 อะ
แล้วมันจะมี ครับผม ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว ก็เดินมาย่อยนิดนึงครับ โอ้ มุมนี้บ้านงามครับ มุมนี้บ้านสวยมากเลย เดินลงมาย่อยกับข้าวนิดนึงครับ หานิดนึงครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ ในกล้องก็ยังอยู่เนาะ มาย่อยนิดนึงครับ รอแต่เช้าครับ เดี๋ยวแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำครับผม โอ้ เผ็ด เหงื่อไหลเลย แสบปากครับ ปากบ่ค่อย <laughs> เพดานปากซดน้ำร้อนนะ มันลวกครับเมื่อกี้นี้ กินข้าวบ่แซ่บเลย ก็เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็เว้าทั้งอีสานเว้าทั้งกลางเนาะครับก็ ผสมปนเปกันไปครับผม ครับมาเฮ็ดกับข้าวยามแลงก็มาเบิ่งนกเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ธรรมชาติอยู่บนบ้านกันจั่งซี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม โชคดีมีความสุขครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ